นี่คือหนังภาคที่ สาม ในหนังชุด Fantastic Beasts นะครับ และเป็นหนังเรื่องที่ สิบเอ็ด ในหนังชุด Harry Potter Wizarding World ของ เจ เค Rowling ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขอประทานอภัย ถ้าผิดก็แก้ไขให้ด้วยก็แล้วกัน หนังภาคนี้เอาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันดูมีปัญหาครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตามปกติแล้ว Fantastic Beasts เนี่ย Warner Brothers วางเอาไว้ว่าประมาณ สอง ปี หนึ่ง ภาค ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะว่า Fantastic Beasts ภาคแรกเนี่ย นั่นก็คือ Fantastic Beasts and Where to Find Them เข้าฉายในปี สองพันสิบหก ตามมาด้วย Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald ในปี สองพันสิบแปด จริงๆ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ควรจะฉายปี สองพันยี่สิบ ครับ แต่ด้วยเหตุผลเรื่องโควิด ผมว่าโควิดส่วนน้อย เพราะว่าได้ยินข่าวก่อนโควิดครับว่าเหตุผลเรื่อง เจ เค Rowling ใหญ่กว่า คุณ เจ เค Rowling ไม่ลงตัวครับ Warner Brothers ก็เลยบอกว่าให้เวลาเจ๊หน่อยก็แล้วกันในการเขียนบท Fantastic Beasts ขึ้นมาให้มันลงตัวและกลมกล่อมแล้วมันจะได้ไม่เป็นผลเหมือนกับหนังภาคที่สอง ภาคแรกเนี่ยมันพอได้เงินอยู่ครับ แต่ภาคสองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เงินไม่ว่าแต่คำวิจารณ์กับแฟนๆไม่ค่อยชอบครับ ดังนั้นเขาก็เลยใช้เวลากลับไปตกผลึกนานพอสมควรครับ นั่นทำให้ Fantastic Beasts ภาคต่อคราวนี้มีระยะห่างจากภาคที่แล้วนานถึง สี่ ปีครับ สี่ ปีนี้คุ้มค่าหรือไม่คงต้องไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ครับ แต่ก่อนที่หนังจะเข้าฉายหรือก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ต้องบอกว่า Movie Focus ในสัปดาห์นี้มีประเด็นที่น่าสนใจน่าพูดถึงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เยอะพอสมควรครับ ไม่ได้ประเด็นอื่นครับ ยังไงก็ต้องพูดถึงการมาแทนตัว Johnny Depp ของ Mads Mikkelsen ครับ ในบทของเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์ตัวละครตัวร้ายสำคัญของเรื่อง พูดถ้าไปเทียบกับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คล้ายๆกับเป็นลอร์ดวอลเดอมอร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์แหละครับ เป็นดัร์ธเวเดอร์ของ Star Wars แบบนั้นน่ะ เป็นตัวร้ายของ Fantastic Beasts แบบเป็นตัวร้ายหลักของจักรวาลอะไรแบบนั้นครับ Johnny Depp มีปัญหาส่วนตัว ถอนตัวไป ถอนตัวแล้ว Warner Brothers เอาออกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า Warner เสียตังค์ให้ Johnny Depp เยอะนะครับ เพราะว่าเขาเขาเซ็นไว้แล้วว่าเล่นมากเล่นน้อยต้องจ่ายเท่าเดิม แล้วเขาถ่ายไปแล้วนิดหนึ่งครับ ไอ้ Fantastic Beasts ไอ้ Secret of Dumbledore เนี่ย Johnny Depp ถ่ายไปฉากหนึ่งมั้ง จ่ายไป Warner จ่ายไปเป็นสิบล้านเหรียญเลยฮะ ซึ่งไม่เป็นไรว่ากันใหม่ แต่การมาครั้งนี้ของ Mads Mikkelsen น่าสนใจครับ สิ่งแรกก็คือ Mads Mikkelsen เองยังไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับ ว่าการมารับบทเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์เนี่ยแกรู้สึกยังไง ล่าสุดแกเลี่ยงไม่ได้แหละครับ ก็ต้อง press tour ต้องให้สัมภาษณ์เนาะ เจ้าตัวก็บอกว่าใช่ครับ ผมถูกโยนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนี้หลังคนอื่นเลย พวกเขาถ่ายทำมาตั้งสองเรื่องแล้ว แถมถ่ายทำ Secret of Dumbledore ไปแล้วครึ่งทาง ผมเพิ่งจะได้เข้ามา มันเป็นเหมือนกับการไปมีส่วนร่วมในครอบครัวใหม่ แล้วหวังว่าพวกเขาจะยอมรับแล้วก็เลี้ยงดูคุณนะ แก๊งนี้วิเศษมากๆครับ ทีมงานก็ยอดเยี่ยมมากๆ เดวิดเองก็อัศจรรย์มากๆ และพวกเขาก็เป็นครอบครัวจริงๆ เดวิดเหมือนเจ้าพ่อก็ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกับบ้านเลยล่ะ การเดินทางของผมเริ่มต้นขึ้นเร็วมาก มันพลิกผันด้วย แต่ก็รู้สึกเหมือนกับอยู่บ้านเลย นั่นคือความรู้สึกของ Mads Mikkelsen ที่มีต่อการไปอยู่ในหนังเรื่อง Fantastic Beasts: The Secret of Dumbledore นะครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับ เหมือนที่เราทำโพลกันไปนั่นแหละครับ สื่อต่างประเทศหลายๆสำนักครับ ลงความเห็นเหมือนกันหมดเลย ว่า Mads Mikkelsen ในบทเกลอร์ดกรินเดลวัลด์ ในฐานะภาพยนตร์หลายๆคนมองว่าดีกว่า Johnny Depp ครับ เริ่มจาก Insider บอกว่า Mads Mikkelsen สวมบทเป็นเกลอร์ดกรินเดลวัลด์ได้อย่างเป็นธรรมชาติทำให้ลืมไปเลยว่า Johnny Depp เคยเล่นบทนี้มาก่อน ใน Insider นะครับ The Guardian บอกว่า ชมเชยว่าการแสดงของ Mads Mikkelsen เนี่ยเผยให้เห็นดวงตาที่ซีดเซียว แล้วก็รู้สึกถูกสะกด เอาไว้ยิ่งกว่าตอนที่เราเห็นแววตาของ Johnny Depp ยู เอส เอ Today บอกว่าการแสดงของ Mads Mikkelsen ดูอันตรายกว่าสิ่งที่ Johnny Depp สร้างเอาไว้เสียอีก นะฮะดังนั้น หรืออีกหลายๆสื่อผมเคยเจอผมไปอ่านเจอเขาบอกว่า ในสื่อที่ไม่ชอบนะฮะในคนที่ให้คำวิจารณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หลายคนก็บอกว่า Mads Mikkelsen คือหนึ่งในข้อดีของหนังเรื่องนี้ครับ ดังนั้นเราไม่ต้องเจรจากันเรื่องใครดีกว่าใครนั่นแหละฮะเหนื่อย เกรงใจแฟน Johnny Depp ด้วยเอาเป็นว่า Mads Mikkelsen ในบทเกลอร์ดกรินเดลวัลด์ไม่มีปัญหากันแล้วกันนะครับ มาที่เรื่องราวโดยรวมของ Fantastic Beasts บ้างครับ เราได้เห็นตัวอย่างไปแล้วเราได้เห็นทิศทางของเรื่องไปว่ามันจะมีการรวมทีมมันมีการเพิ่มตัวละครมันมีการไปทำภารกิจอะไรบางอย่าง เอ็ดดี้เรดแมนครับหลังๆบทน้อยเหลือเกินนะฮะนิวสแกมแมนเดอร์ผมเนี่ยน่าสงสารมากเลยคือตัวชื่อเรื่องเนี่ยผมชอบอำอันนี้ครับผมชอบพูดถึงอันนี้ ว่าไอ้คำว่า Fantastic Beasts เนี่ยมันก็เล็กลงเล็กลงทุกวันทุกวันนะครับทุกถ้าใครจำได้ Fantastic Beasts and Where to Find Them เนี่ย Fantastic Beasts ตัวเบิ่มเลยครับ Crime of Grindelwald เนี่ยก็เล็กลงไปนิดนึงแต่ตอนนี้ Fantastic Beasts เหลือเล็กมากๆเลยครับ นั่นทำให้ Newt Scamander หรือว่า Eddie Redmayne เนี่ยดู บทน้อยลงไปด้วยครับแล้วก็ความสำคัญต่อเรื่องก็ดูลดน้อยถอยลงแต่อย่างไรก็ตามณวันนี้ตัว Eddie Redmayne เองออกมาพูดถึง The Secret of Dumbledore ครับแกบอกเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจครับ แกพูดในรายการของ Jimmy Fallon นะครับ The Tonight Show with Jimmy Fallon นะครับ Eddie Redmayne บอกว่าผมรักหนังเรื่องนี้มากๆนะ เท่าที่ทำงานมานะ ผมว่า Secret of Dumbledore เนี่ยมันเป็นหนังแบบเหมือน Ocean Eleven ในโลกเวทมนต์ เออมันมีกลิ่นของความเป็นหนังจารกรรม คือตัวอาบัสดัมเบิลดอร์ที่จูดลอเล่นเนี่ยผมมองแล้วมันเหมือนกับตัวละครของจอร์จคลูนีในขณะที่นิวสแกมแมนเดอร์ตัวละครของของผมเองของเอ็ดดี้เรดแมนเนี่ย เออ ผมว่าเหมือนแบรดพิตต์ <laughs> ดังนั้นแล้วมันเป็นการสรุปครับว่าใช่ นี่แหละ คือหนังโอเชียนแบบเวทมนต์นะฮะ ซึ่งผมว่า direction นี้ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจครับ แล้วมันยิ่งดูเป็นหนังโอเชียนไปยิ่งกว่านั้นเนี่ย เพราะว่านอกจากการที่ตัวนิวส์กาแมนเดอร์กับพรรคพวกต้องรับภารกิจบางอย่างจากอัลบัสดัมเบิลดอร์คือเขาเดินทางมารับโจทย์กันถึง ไอโรงเรียนฮอกวอตส์เลยนะครับเท่าที่ผมดูตัวอย่างนะ ผมยังไม่ได้ดูหนังเต็มๆนะ แล้วก็มีการฟอร์มทีมขึ้นมาครับ กลายเป็นทีมที่เราเคยรู้จักกันในนามของ Dumbledore Army Dumbledore Army เนี่ย เราเคยเห็นในหนังชุด แฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้ว ก็จะมีพวกโรงเรียนฮอกวอตส์ครับ ที่มาเป็นกองทัพของอัลบัสดัมเบิลดอร์ คราวนี้ Dumbledore Army ชุดนี้ ชุดที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ คือ Dumbledore Army รุ่นที่หนึ่งครับ เราดูกันหน่อยไหม Dumbledore Army รุ่นที่หนึ่งเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง Dumbledore Army รุ่นที่หนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วย Newt Scamander ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์วิทยาครับพระเอกของเรื่องนะครับ ตามมาด้วย เจคอบโควอสกี้ เจคอบโควอสกี้ก็คือตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งของหนังชุด Fantastic Beasts นะครับ เป็นมนุษย์ โอ้ยภาคที่แล้วหัวใจสลายสลายมาก แฟนแก move ข้างฮะไปอยู่กับไอ้กรินเดลวาลเป็นแบบ โลกล่มสลายพังทลาย ฉันจึงตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจนี้ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเวทมนต์เหมือนคนอื่นก็ตาม นะครับ ผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่าคือเอ็ดดี้เรดแมนไอไอไอ้นิวส์กาแมนเดอร์เนี่ย ยังไงก็มีประโยชน์กับกองทัพดัมเบิลดอร์ แหม่แต่เจคอบโควอสกี้เนี่ย ผมเห็นแกถือไม้ไม้กายสิทธิ์นะ แต่ก็ทำอะไรได้จริงเหรอ ตามมาด้วย ยูลาลี่ฮิกส์ ยูลาลี่ฮิกส์เนี่ยเป็นอาจารย์วิชาคาถานะครับ ประจำโรงเรียนอิลเวอร์มอรีโรงเรียนเวทมนต์ที่อเมริกาเหนือ เป็นเพื่อนกับอัลบัสดัมเบิลดอร์ครับ เธอเป็นแม่มดที่ฉลาดปราดเปรื่องรอบรู้กล้าหาญแล้วก็ช่างเจรจาครับ เธอเป็นแฟนผลงานของนิวส์กาแมนเดอร์แล้วก็ เป็นเหมือน pen friend นะฮะ เขียนจดหมายติดต่อกัน ไม่ได้ได้ร่วมงานกับทีซีอุสสกาแมนเดอร์พี่ชายของนิวส์กาแมนเดอร์ แล้วก็ได้มาเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของทีม Dumbledore Army ต่อมาครับ โอ้โห รูปหล่อประจำทีม ผมละเสียวกันตายมากเลยครับ อย่าเพิ่ง spoil นะครับ ทีซีอุสสกาแมนเดอร์พี่ชายของนิวส์กาแมนเดอร์ครับ แกเป็นหัวหน้าสำนักงานมือปราบกระทรวงเวทมนต์อังกฤษ ทีซีอุสเนี่ยโด่งดังในฐานะ war hero ครับ แล้วก็เป็นห่วงน้องชาย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับรีดอยู่กับรอยมาก คุณคิดดูเนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักงานมือปราบกระทรวงเวทมนต์นะครับ แต่น้องเป็นพวกอยู่ไม่อยู่กับร่องกับรอย โดนกระทรวงเวทมนต์ห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับ สุดท้ายภาคนี้ทีซีอุสจำเป็นจะต้องมาร่วมทางแล้วก็มาร่วมทีมกับนิวสกาแมนเดอร์น้องชายครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราเห็นได้ชัดเจนตลอดครับว่าทีซีอุสกาแมนเดอร์ยังไงก็ภาคภูมิใจในน้องชายของแกอย่างนิวสกาแมนเดอร์ครับ คนต่อมาครับบันตีบรอดเอเคอร์บันตีบรอดเอเคอร์เนี่ยเป็นผู้ช่วยของนิวสกาแมนเดอร์ครับคอยดูสัตว์มหัศจรรย์ที่อยู่ในกระเป๋าของนิวสกาแมนเดอร์นั่นแหละครับ เอาจริงๆเนี่ยก็ก็จำเป็นต้องเดินทางมาด้วยแหละครับ แต่ใครดูแล้วอย่าเพิ่ง spoil นะ มีนิดหนึ่งว่าบันตีบล็อกเอเคอร์เนี่ยมีความสัมพันธ์บางอย่างกับภารกิจนี้ โดยที่นิวส์กาแมนเดอร์เองยังไม่รู้เลยครับ และสุดท้ายครับ เขากลับมาแล้วยูซุฟคามาครับยูซุฟคามาที่เกือบจะตายห่าไปในหนังภาคที่แล้วนะครับ ผมมาดูพี่ยูซุฟคามาในหนังภาคที่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่าแกไม่ค่อยเก่งเลยว่ะ แต่คราวนี้มาดูแกดูมีทรงครับ พ่อมดเชื้อสายฝรั่งเศสแอฟริกันผู้สง่างาม เจอกับนิวส์กาแมนเดอร์ครั้งแรกที่ปารีสครับ ตอนตามหาตัว Credence Barebone เพราะก็จะไปฆ่า Credence Barebone เพราะว่าเข้าใจผิดบางอย่าง ยูซุฟคามาเนี่ยเป็นพี่ชายร่วมมารดากับลิต้าเรสเตน แล้วก็ เขาค่อนข้างรู้สึกผิดครับ ที่ทำให้ลิต้าเรสเตนเสียชีวิตไปในภาคที่แล้วที่โดนไฟสีน้ำเงินบุบเข้าไปนั่นแหละครับ ด้วยความรู้สึกผิดนั้นทำให้แกตัดสินใจว่าผมร่วม Dumbledore Army ด้วยละกัน ผมขอตามล่าเกลกรินเดลวาลด้วยเอ่อลิต้าเรสเตนก็คือน้องสาวแท้ๆ น้องสาวร่วมมารดาของคุณยูซุฟคามานะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือกองทัพดัมเบิลดอร์เขาเรียกว่ากองทัพดัมเบิลดอร์รุ่นที่หนึ่งครับ เอาจริงๆแล้วสุดท้าย Fantastic Beasts จะจบลงแค่ไหน Fantastic Beasts and Where to Find Them เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบแปด นะครับ และตอนนั้นเนี่ยแรกเริ่มเดิมที Warner Brothers วางให้หนังชุดนี้เป็นไตรภาคครับ สาม ตอนจบ แต่พอหนังดำเนินมาถึง Fantastic Beasts Crime of Grindelwald เนี่ยเขาเรียกว่า Story Map มันใหญ่ครับ Warner Brothers เห็นเรื่องที่ เจ เค Rowling เขียนมาทั้งหมดแล้วมันดู Story Map มันใหญ่มาก ห้า ตอนแล้วกัน เออ ห้า ตอนแล้วกัน ไอ้ Fantastic Beasts ภาคแรกก็ทำเงินไม่น้อย ไม่ขี้เหร่ คล้ายๆตอนอวตารนะครับ อวตารก็วางไว้เป็นไตรภาค แต่ไตรไปไตรมาขยาย ไม่เหมือนตำนานสมเด็จนะฮะ ตำนานสมเด็จเราขยายไปไกลกว่านั้นเยอะ สุดท้ายแล้ว Warner Brothers ประกาศว่า ห้า ตอน Fantastic Beasts ถึงเวลานี้ไม่ค่อยชัวร์ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนังมันทิศทางไม่ค่อยดีฮะ คำวิจารณ์ไม่ค่อยดี รายได้ไม่ค่อยโดน มันใช้เงินเยอะครับ ปัญหาคือมันใช้เงินเยอะ ดังนั้น มันคือหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญมากๆแล้วครับสำหรับหนังชุด Fantastic Beasts กับ The Secret of Dumbledore ถ้ามันไม่สำเร็จมากๆเข้า มันไม่ได้มีอะไรผูกมัดนะครับ ว่าเขาต้องทำจนจบอ่ะอาจจะมีสัญญานักแสดงแล้วมั้ง แต่มันก็ ถ้ามันไม่สำเร็จมากๆเนี่ย มันก็ มันก็ต้องกลับไปคิดนะครับ ว่าเขาจะเอายังไงกับหนังภาคต่อไป เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย Fantastic Beasts ยังอยู่ที่จำนวน ห้า ตอนจบนะครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยเนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ก็จะจบ Fantastic Beasts ทั้งหมดนะครับ เอารอดูก็แล้วกันสำหรับหนังชุด Fantastic Beasts ครับ